สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนก็สำหรับปีนี้นะคะ ก็จะเป็นปีที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะ อันนี้ก็ฟังอาจารย์ท่านหนึ่งมานะคะ ท่านก็แนะนำบอกว่าให้ไปไหว้พญานาคนะคะ หรือว่างูใหญ่อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ทางญี่ปุ่นนะคะ ก็ไม่มีพญานาคค่ะ วันนี้ก็เลยจะพาเพื่อนๆไปไหว้มังกรค่ะ ที่วัดมังกรนะคะ ก็จะไปไหว้มังกรเพื่อที่จะเปิดรับโชครับดวงนะคะ รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ก็สำหรับวัดริวหรือว่าวัดมังกรนะคะ ก็จะห่างจากบ้านเราไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปกันเลย อันนี้ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ระหว่างทางนะคะ เราถ่ายมาฝากค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสะพานค่ะ ยาวมากๆเลย ก็จะถ่ายเฉพาะตรงที่สวยๆนะคะ ที่ไม่สวยก็มีค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย <laughs> แล้วเราก็มาถึงทางเข้าวัดแล้วค่ะ เราก็จะพาเดินเข้าไปแล้วนะคะ จะไปไหว้มังกรทั้งหมดสามที่นะคะ แต่คนไทยที่เขาเคยอยู่เก่าแก่เขาก็เล่าให้ฟังว่ามังกรสามท่านนี้ก็จะเป็นพ่อแม่ลูกกันค่ะ องค์พ่อก็จะน่ากลัวแล้วก็ดุมากๆ อันนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือนะคะ แล้วก็บ้วนปากค่ะ เป็นธรรมเนียมของชาวญี่ปุ่นนะคะ ที่พอถึงวัดแล้วก็จะต้องล้างมือแล้วก็บ้วนปากก่อนที่จะเข้าไปทำความเคารพค่ะ หรือว่าขอพรนะคะ น้ำก็จะเย็นมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สุดท้ายก็เทน้ำล้างก้านขันด้วยนะคะ ล้างที่จับอะค่ะ แล้วเราก็จะพาไปไหว้ที่แรกกันนะคะ อันนี้ก็คือองค์พ่อค่ะ เราก็เข้าไปได้ไม่ลึกนะคะ ก็ไม่มีใครเขาว่าอะไรค่ะ แต่ส่วนตัวแล้วจริงๆมาทีไรก็จะขนลุกนะคะ แล้วก็ตัวสั่นค่ะ เป็นเฉพาะตรงนี้นะคะ ที่อื่นก็จะไม่เป็นค่ะ แล้วตรงนี้ก็คือองค์แม่ค่ะ องค์แม่ท่านก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็จะมาไหว้เหมือนกันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคนไทยนะคะ คนไทยของเราก็จะเอาดอกไม้ เอาน้ำ เอาน้ำชา แล้วก็เอาสาเกอย่างนี้ค่ะ มาไหว้นะคะ จุดธูปจุดเทียนไหว้ด้วยค่ะ ขอโชคลาภนะคะ ก็เฮงๆรวยๆไปตามกันค่ะ ส่วนอันนี้ก็คือองค์ลูกนะคะ องค์นี้ท่านก็จะชอบน้ำนะคะ จะอยู่ใต้น้ำตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะมาช่วงไหนเวลาไหนนะคะ น้ำตกก็ไม่เคยหยุดไหลเลยค่ะ หน้าที่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพภายในวัดเป็นรูปปั้นในวัดทั่วๆไปนะคะ เอามาให้ชมค่ะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นที่เก็บกระดูกของทหารนะคะ ที่เขาเสียชีวิตไปแล้วค่ะ เพราะว่าวัดนี้ก็จะเป็นวัดที่ทหารเขาเคยอาศัยอยู่สมัยสงครามโลกนะคะ เขาก็เลยสร้างสุสานไว้เป็นที่ระลึกค่ะ แม้กระทั่งรูปปั้นนะคะ ก็จะเป็นรูปปั้นเก่าแก่ค่ะ ตัวหนังสือก็จะเป็นตัวหนังสือโบราณนะคะ ลองให้สามีอ่านเขาก็อ่านไม่ออกเหมือนกันค่ะ